ครับเพื่อนพอเรา ทำแบบนี้นะครับจนสุดปลายกระบอกไม้ไผ่นะครับจากนั้นเราก็ หา ช่องแบบนี้นะครับผ่านะครับผม ผ่าแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนจากนั้นเราก็เอามาทำแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็ตี อันนี้นะครับเพื่อ เวลาเราไปปูนะครับจะได้ปูแบบ เข้าที่เข้าทาง ดีๆนะครับผม นี่นะครับ โอเคครับเพื่อนนี่ก็คือเสร็จ อีกแล้วนะครับหนึ่งอันนะครับผม สวัสดีครับอยู่กับผม TOONKONPA นะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปใช้ชีวิตเอาตัวรอดในป่านะครับหนึ่งสัปดาห์นะครับผมวันนี้นะครับเรามาทำภารกิจก็คือสร้างบ้านสร้างกระท่อมป่านะครับนี่นะครับก็คือเราจะขุดหลุมไว้บางส่วนแล้วนะครับผมแล้วก็ด้านหลังนี้ครับก็จะมีไม้ไผ่ที่เราตัดเตรียมเตรียมไว้บางส่วนแล้วนะครับแล้วก็พอเราขุดหลุมเสร็จเราก็จะเอาเสากระท่อมนะครับใส่ขึ้นแล้วก็ใส่คานใส่หลังคาเดี๋ยวเราไปตัดไม้ไผ่กันแล้วก็ก่อนที่จะไปตัดไม้ไผ่นะครับเดี๋ยวเราจะขุดหลุมอันนี้ให้เสร็จก่อนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปขุดกันต่อครับผม
ตกกลางได้ตอน
นี่นะครับอันนี้ก็คือตรงกลางนะครับเราก็จะขุดตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นเสากลางนะครับ เสาหนึ่งสองแล้วก็สามนะครับ บ้านของเรานะครับเราจะใช้เสาหกต้นนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรา ขุดให้เสร็จเลยนะครับผม ครับเพื่อนๆพอเราใส่เสาแบบนี้เสร็จนะครับเราก็จะเอาดินนะครับถมใส่ให้เต็มเลยนะครับเพื่อให้เสาของเราแน่นนะครับผม ครับเดี๋ยวเราใส่กันเลยนะครับ มานี่เราก็ลอง นี่นะครับก็ใส่แบบนี้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆพอเราใส่เสาเสร็จนะครับ เราก็ จะเอาไม้นี่นะครับที่เราเตรียมมา มามัด คล้ายๆแบบนี้เลยครับเหมือนแบบนี้เลย ดังนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็เราก็จะเอาไม้ไผ่มาวางเพื่อวะวัดนะครับว่า พื้นของเราสม่ำเสมอกันไหมนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็มัดเลยนะครับ
ลำบากอ่ะ 你看ở dưới à? À thì là chỉ là không có được hay là kiểu gì?
อะไรเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวกัน นี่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 
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเราใส่ไม้แป้นเสร็จแล้วนะครับก็ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็เหลืออีกแค่หลังคานะครับที่เรายังไม่ได้ใส่ แล้วก็ข้างๆนะครับเดี๋ยวผมจะไป เอาไม้ไผ่นะครับแล้วก็มาวางไว้ตรงที่ผมตัดนี้นะครับแล้วก็เราก็ มาใส่หลังคากันเลยนะครับ โอเคครับ ครับเพื่อนตอนนี้นะครับเรากำลังทำหลังคานะครับเป็นไม้ไผ่แบบนี้นะครับเราจะผ่าครึ่ง ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับหนึ่งท่อนนะครับแล้วก็เราจะผ่าครึ่งจากนั้นนะครับพอผ่าครึ่งนะครับเราจะเอา ส่วนที่อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับออกนะครับผม ครับผมจะทำออกแบบนี้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาผ่ากันให้หมดเลยนะครับเพื่อจะไปทำหลังคาสำหรับบ้านในป่าของเรานะครับผม
放在那个地方，一点。
เพราะเพื่อนๆอันนี้ก็คืออย่างที่บอกนะครับอันนี้เราจะมาทำเป็นหลังคานะครับนี่นะครับเพื่อนๆอันที่เสร็จแล้วจะเป็น แบบนี้นะครับเราจะเอาข้ออันนี้ออกให้หมดเลยนะครับจะว่างเลยเห็นไหมครับผม จากนั้นนะครับถ้าเรา จะไปทำหลังคานะครับเราก็แค่เอามาทับซ้อนกันแบบแบบนี้นะครับ หงายแล้วก็คว่ำหงายแล้วก็คว่ำนะครับ ยาวๆนะครับก็จะกลายเป็นหลังคาที่แบบสุดยอดนะครับผม ฝนเวลาฝนตกนะครับ ไม่มีรั่วอย่างแน่นอนนะครับผมและ การทำหลังคาเป็นไม้ไผ่แบบนี้นะครับทนมากนะครับผม สมัยก่อนตอนที่ยังไม่มีอะไรเลยนะครับเขาก็ใช้หลังคาเป็นไม้ไผ่นี่นะครับ ทนกว่าสามปีนะครับผม นี่นะครับก็ทำแบบนี้นะครับ ผ่า ผ่าข้อนี้ออกนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ทำเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆพอเรามัดแบบนี้เสร็จนะครับ ก็เหลือแค่เอาหลังคานะครับขึ้นมาใส่นะครับจากนั้นเราก็จะมีบ้านกระท่อมป่าของเรานะครับก็จะเสร็จ สิ้นนะครับผมก็จะเสร็จสมบูรณ์เราก็สามารถขึ้นมานอนแล้วก็ ขึ้นมา นั่งเล่นนอนเล่นได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเอาขึ้นมาใส่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะครับประมาณสัก หกโมงกว่าๆได้แล้วนะครับผมเราก็ทำกันมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับที่เพื่อนๆเห็นไปนี่ก็คือแค่อีส่วนคือเราก็เตรียมไว้
บางส่วนนะครับ
ตั้งแต่เช้าแล้วเหมือนกันนะครับผมโอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นมาใส่กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มจะ นั่งนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อนก็ เอาขึ้นมาใส่แบบนี้นะครับ โอเค จากนั้นก็เอาอันใหม่มา โอเคครับก็เป็นแบบนี้นะครับก็ คว่ำไงคว่ำไงไปเรื่อยๆจนสุดนะครับผม โอเคครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ เราสร้างบ้านในป่าเราใส่หลังคาแล้วก็เราใส่ไม้แป้นเสร็จแล้วนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับก็เราก็ตั้งเป้าหมายว่าเพียงก็ให้เสร็จเพียงเท่านี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะครับก็หกโมงกว่าจะหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาเอาชีวิตรอดในป่าเรามาสร้างบ้านในป่านะครับผมจะมาใช้ชีวิตในป่าเขตร้อนชื้นแบบนี้นะครับหนึ่งสัปดาห์นะครับอันนี้ก็คือคลิปแรกนะครับผมแต่ละวันผมก็จะทำเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง ไปเรื่อยๆนะครับถ้าชอบใจคลิปของเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
ครับ ผม
Subscribe ให้ช่อง TOONKONPA ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TOONKONPA นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ